อ่ะสายต่อไปฮะ
อ่ะลูกหมีครับสวัสดีครับลูกหมี
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
ครับ
น้องลูกหมีนะครับลูกหมีเป็นหนึ่งในเอ่อคนที่มากดไลค์ให้ใน
ับอ่ะ
Facebook สามแยกยังครับ
อ๋อยังค่ะ
ยังเลยนะ
เอากดก่อนเลยนะฮะตอนนี้กดก่อนเลยไม่งั้นเราไม่
เออ
เสียงแผ่วเลย
คุยด้วย
ครับ
เออ
<laughs> อ้าวลุงหมีวันนี้มีปัญหาอะไรอ่ะ
อ๋อคือว่าเมื่อเดือนที่แล้วอะค่ะ
อืม
ครับ
เคยโทรมาแล้วเรื่องเกี่ยวกับน้ำหนักจำ
อืม
อืม
หนูได้ปะร้อยสิบหกอะค่ะ
อืมอ่าจำได้จำได้
อ๋อที่ที่นันเน็กให้สูตรไป
อ่าใช่แล้ววัน
อืมอืมอืม
เออ
นี้พอดีว่านาเด็กไม่มา
อืมอืม
ครับครับคือ
เออ
อืมอืม
จะมาขอบคุณหรือจะมาด่าเขาครับ
เออ
ใช่ใช่มาขอบคุณค่ะพอดี
เอามาขอบคุณ
อ๋อ
อ๋อจริงเห
เขา
ได้ผล
รอ
เฮ้ยจริงเหรอได้ผลไงหนูทำไงบ้างเอางี้หนู
นะฮะ
เออ
เอางี้ลูกหมีตอนที่โทรมาเนี่ยพิกัดอยู่เท่าไหร่
ครับ เออเออพิกัดน้ำหนัก
ไปเดี๋ยวนะใน
เปิดเผย
อืมอืม
ความว่า
เลยน้ำหนักน้ำหนักเท่าไหร่ตอนแรกที่โทรมาที่มีปัญหากับเรื่องอ่าน้ำหนักน้ำหนัก
เปิดเผยเลย เดือนที่แล้วอ่ะ
ตอนแรกเลยนะคะเดือน
อืม
เออ
ที่เราร้อยสิบหก
ร้อยสิบหก
อืม
ร้อยสิบหกอ่า
อันนี้ก็เป็นเพื่อนของมะปางเมื่อกี้นี่เอง่ที่ชอบโบกรถ
ครับผม ไม
อ่ะร้อย
<laughs> อ่ะต่อ
ใส่น่ารักมากร้อยสิบหกอ่ะแล้วไงต่อ
เออเออ
ค่ะแล้วพอดีวันเนี้ยครบหนึ่งเดือนพอดี
อืม
เออ
หลัง
อืม
เออ
จากที่เอาแบบเออคำแนะนำของนาเน็ก
ครับ
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยของพี่โป้งไป
อ่าอ่า
เออเออยังจำได้อยู่ไหมสูตรนั้นยังจำได้อยู่ไหม
เออสูตรนั้นจำจำได้ไหมที่ใช้อยู่คืออะไรใช้สูตรอะไรมั่ง
เออ
กินยันนอน
ไม่ใช่
ไม่
เช้าหนักบ่ายเออ
เออเช้าหนัก
จำได้ไหม
บ่ายเบี่ยงเที่ยง
เออ
บ่ายเบี่ยงไม่ใช่แล้วล่ะ
กิน
เช้าหนักบ่ายเลี่ยงเที่ยงเบา
เอาละ
เออ
เหาตอนกลางคืนเอออะไรพวกนี้
เออ อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเออ
มากินไปได้ไง เออเออแล้วเป็นไงเรา
อ่ะก็
ประมาณนี้ค่ะประมาณนี้
เอาไปใช้ดูเหรอ
ได้เอาไปใช้
อืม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 
เออ
แล้ว work ขนาดไหนครับ
แล้ว ก็ตอนนี้เหลือประมาณร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดแล้วค่ะ
ตอนนี้เหลืออะไร
โอ้
โอ้โห
โอเคนะ
เออ
ลงมาเกือบเจ็ดโล
ก็อันนี้ก็คือแค่ลดอาหารแค่อะไรอย่างเดียวนะยยังไม่ได้ออกกำลังกายด้วยซ้ำใช่ไหมฮะก็ลงมาถึงแบบหกเจ็ดโลแล้ว
เออ อืม อืมอืมอืม
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
เราเราใช้วิธีอะไรเราใช้วิธีลดลดปริมาณเอ่ออาหารทั้งหมดเลยหรือเปล่าหรือว่าลดแป้งหรือว่าอะไรอย่างนี้ลอง
เออ เออ
มีออกกำลังไหม
แนะนำแนะนำเพื่อนหน่อย
เออ
ก็ มาตื่นเช้าค่ะก็ตื่นตอนเช้าดูเช้าอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
อืม
วิ่งตอนประมาณตีห้าครึ่งค่ะ
อ๋อวิ่งด้วย โอ้
ใช่มัน
อ๋อ
แต่ว่าแต่ว่าแต่ว่า
อากาศดีมากอะไรประมาณ
อืม
หนูน้ำหนักเยอะนะ
อืม
อาจารย์ว่าให้ใช้เดินเดินเร็วเอาเดินเร็วแล้วแกว่งแขน
อ๋อ
อ๋อ
สูงสูงอ่ะ
อืมอืม
เหมือนเหมือนเด็กเนิร์ดเดินอ่ะเข้าใจป่ะ
อ่าอ่าอ่าเดินแบบโอ้
อ่า อ๋อ
เดินแล้วแกว่งแขน
ย
อ่าอ่า
สูงสูงเออ
มันช่วยอะไรพวกนี้
เออ มัน
เลือดลมมันวิ่งดีอย่างเงี้ยเหรอ
แล้วก็แล้วก็ถือไอ้นี่ด้วยถือถือดัมเบล
ดัมเบลเล็ก
อืมอืม
เล็กๆอ่าอัน
ๆอ่า
อ๋อเบาๆหน่อย
เนี้ย เบาๆหน่อยมันคือการแกว่งแขนเร็วเนี่ย
อ่า
อืม
ทำให้เมตาบอลิซึมมันเผาผลาญเร็ว
อ๋อเออ
เออ
เออ
นี่ลองลองลองไปปรับดูอ่าแล้วเราออกมาวิ่งตีห้าครึ่งใช่ไหม
อ่ะลองดูนะลองดูนะ
ใช่ค่ะ
วิ่งนานเท่าไหร่ฮะ
อืม
ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
โอ้โห
เออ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 
เออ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 
อ่าแล้วก็
ชั่วโมงหนึ่งหกโมงครึ่งเข้าบ้านอ่า
กลับมา
อืม
อ่า
ครับ
พอกลับมาเสร็จก็ยืดเส้นยืดสายอีกครึ่งชั่วโมง
อ่า
ครับครับ
อืมอืมอืม
ครับ
หลังจากนั้นก็กินเอ่อหมูสามชั้น
ค่ะ
ครับ
ไม่
นะครับ
โห
แล้วก็นอนต่อ
โอ้ยบ้า
ตลอดตีห้า
<laughs> อ่ะแล้วยังไงต่อ
หลังจากนั้นทำอะไรต่อ
แต่นั้นก็อ่าอาบน้ำอะค่ะแล้วก็กินข้าว
อืมอืมอืม
ครับเยอะแม่มื้อเช้า
อืม มื้อมื้อเช้าหนักหน่อย
ก็ ไม่มีอะไรเยอะมากก็มีปลาท่องโกกับ
อืม
ครับ
อืม
อ๋อ
โจ๊กค่ะแค่นี้
โจ๊ก
อืม
อ่าแต่แต่นี่พี่พงษ์แนะนำนะที่จำที่พี่พงษ์บอกได้ไหม
เออ อืม
ข้าวเนี่ยก็คือคาร์โบไฮเดรตเนี่ยแค่หนึ่งอุ้งมือคือเราเราแบมือออกมาแล้วทำมือเป็นอุ้งอุ้ง
ครับ อ่าเหมือน
ฮะ
ทำมือเป็นอุ้งอุ้ง
เหมือนจะ
อ่า
อุ้งเหมือนเหมือนเหมือน
วิ่งน้ำเหมือนจะวัดน้ำ
อ่าอ่า
เป็นรูปรูปถ้วยอ่า
อ่าอ่า
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยคือข้าวเนี่ยให้กินเท่านี้พอ
ต่อวันเหรอฮะแปะ
แต่อันนี้เป็นเป็นเป็นข้าวที่หุงแล้วนะไม่ใช่ข้าวสารนะครับ
ครับ โอ้โหถ้าข้าวสารเท่านี้นี่หุง
<laughs> ครับ
ครับผม
ได้ขึ้นหม้อเลยนะฮะ
แล้วพยายามแล้วมีหลายคนแบบคิดผิดแล้วพยายามกินให้หมด
<laughs> บาน
ครับโอ้โ
โอ้เดี๋ย
<laughs>
ห
วจะไม่ตามสูตร
อ๋อกินไม่หุงด้วย
เออเออ
ไอ้บ้าไม่ใช่อย่างนั้น
ครับ
ครับ
ครับผมอ่ะ
ข้าวเนี่ยหนึ่งอุ้งมือ
ข้าวในหนึ่งอุ้งมือ
เออ
ครับ
นะครับ
ครับสวย
ส่วนส่วนเนื้อเนื้อเนี่ยเนื้อคือโปรตีนนะครับ
ครับ
ครับ
กินกำมือเรา
อ่า
เอามือเนี่ยกำอืมนะฮะ
เท่ากำมือ อ่ากำมือนะครับแล้วก็อ่าน้ำมัน
ครับ
ครับ
น้ำมันที่เราเอามาทอดมาอะไรเงี้ย
อืม
ทำเป็นอ่ารูปรูปมือรูปโอเค
โอเค
โอเคสัญลักษณ์โอเค
โอเค อ่า
อ่า
ก็คือน้ำมันแค่วงแหวน
อ่า
ครับผม
อ่าส่วนผัก
วงกลมตรงนี้ ครับ
ส่วนผักนี่สอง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 มือแบ
อ๋
อ๋
อ่
อ
อสองสอง
า
ก็เยอะหน่อยเยอะหน่อย
อุ้งมืออย่างเงี้ย
ก็ผักเยอะหน่อยได้
อืม
เออเออ
ดีเลยนะฮะ
ครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตรงส่วนเนี้ยลองเอาไปทำแล้วเดี๋ยวอีกเดือนหนึ่งลองมาดูนะ
ลองเอาไปทำดู แนะนำแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะลูกหมี
ฮะ
อืม
ลองลองลดปริมาณของแป้งดู
เออ
เออ
เขาบอกว่าเคยมีรุ่นพี่ของผมคนหนึ่งโอ้น้ำหนักเยอะมากร้อยห้าสิบแล้วคือลดแต่แป้งคือไม่กินแป้งเลยแต่
เยอะเลย อืม เออ
อ่า
ว่าโปรตีนเนื้อสัตว์เนี่ยกินได้เต็มที่เลยนะ
เออกินกิน
อ่า
กินโคขุนอะไรไปกินได้เลยนะแต่ว่าให้ตัดแป้ง
ใช่ใช่
แล้วเป็นไง
อืม
น้ำหนักสักพักขึ้นถึงร้อยแปดสิบหมดเลย
ไอ้บ้า
โอ้ยบ้า
เหรอ
โอ้ยอุตส่าห์ฟังมาตั้งนาน
โธ่ ไส้เน่า
ไม่ใช่ ลดโอ้โหจากคนที่ร้อยกว่านี่เหลือเจ็ดสิบแปดสิบนะฮะ
อ๋อลดเลยเหรอ เฮ้ยจริงเหรอ
จริงฮะเวลาสองถึงสามเดือนเท่านั้น
โอ้โ
อิ่ม
เอง
ห
เหมือนเดิมแค่ไม่ต้องกินแป้ง
แต่คือ ไม่กินแป้งเลย
อืม
อ๋อ
นะแต่ว่าโปรตีนเนี่ยอัดได้เต็มที่เลย
แต่แต่ถ้าสมมติว่าเราใช้ชีวิตประจำวันอาจจะไม่กินแป้งเลยได้แต่
ฮะ
อืมอืม
ถ้าอย่างน้องลูกหมีเนี่ย
ครับ
อืม
อ่าออกกำลังกายด้วยเนี่ยพี่ว่าต้องกินนิดหนึ่งเพราะ
อืมอืม นิดหนึ่ง
อืม
เพราะเพราะไม่งั้นอาจจะเป็นลม
จะเป็นลม
อืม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 
เพราะว่า โปรอ่าคาร์โบไฮเดรตมันก็คือพลังงานนั่นเองใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
อืม
ลองดูลองดู
อ่ะ
นะ
ช่วงนี้มีหนุ่มมาจีบบ้างยัง
ค่ะ
เออ
มีทักบ้างว่ารถอะไร
อันนี้
ว้า
อันน่ะตอนนี้ขอเวลาโมตัวเองก่อนเอ
เออเออ
อยังไงก็เป็นกำลังใจให้ลูกหมีนะ
จริงๆแล้วลูกหมีว่าลูกหมีหน้าสวยไหมลูกหมี
ครับ
เออเออ
หน้าสวยไหมจริงๆหน้าสวยไหม
อืม
basic basic เราดีไหม
เบสิกอะ
โอ้ไม่รู้ก็มีเหมือนคนอื่นเขาอะค่ะ
เอ๊
นั่นแหล
เดี๋ยว
แล้วเราเสริมเสียงอย่างนี้ด้วยอ๋อ
ะ เออ
ไม่รู้ว่าเขามีหรอคนอื่นทักด้วย
หนูมีครบอะฮะ
ตัว หรือว่าตัวลูกหมีมีทีเด็ดตรงไหนดีกว่า
เออเออเออ
เออเออเออ
เออ
เออ
อ๋อก็ไม่มีอะไรกับแบบก็แค่อัธยาศัยดีคุยกับคนง่ายเท่านั้น
เอ
อ่
เอง
อ๋อเออ
าคน
อ
เออ
friendly คน friendly
ก็คือว่าไม่ง่ายแต่ได้ไม่ยาก
เออเออเออ
อ้าวโอเค
นะฮะ
อ่านะลงทะเบียนไว้แล้วกันลูกหมีเออเออ
วันนี้ขอบคุณลูกหมีนะ และเราจะคิดถึงลูกหมีนะครับช่วยมาแอดเฟซสามแยกด้วย
ครับ
เออไปกดไลค์ด้วย
นะครับ
เออ
นะครับ
นะ
ขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวสักพักลูกหมีนี่จะมาแรงกว่าจุ๋มอีกนะเออ
อ่ามา เออถูกต้อง เพราะทรง
เดี๋ยวสวยเดี๋ยว
นะครับ
ได้แล้ว
สวย
นี่มะปางมะปางชี้แจงมาบอกพี่บ้านหนูไม้ถูกกฎหมายนะ
อ่ะ เออ
พูดเสียเลยนี่สูตรนะครับหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นงดเว้นดึกครับอ่า
เออ อ่า หนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นงดเว้นดึกเอออ่ะใครเอาไปลองใช้ดูนะครับ
หนักเช้า อ่านะ ลองดูลองดู
แต่นะเขา hardcore แล้วเขาทำอย่างนี้แล้วยังมีกระโดดเชือกแถมอีก สามพัน ทีอีกด้วย
โอ้โห
เออเออต้องออกกำลัง
แม่เจ้า
เออเออ
กายด้วยต้องออกกำลังกายด้วยนะครับ
นะครับ มีก็บอกพี่ครับตอนตอนนี้ผมมีปัญหาคือผมติดทวิตมากเลย
ครับ
แต่ไม่ใช่ทวิตเตอร์นะครับ
ทวิตเลยฮะ
เป็นทวิตตี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผม กินวันละห้าถึงเจ็ดซอง
โอ้โห
โอ้โห
ร้อนในไม่ขึ้นแย่เลยเหรอฮะ
ผมว่าก่อนกลัวอ้วนเนี่ยกลัวผมร่วงเหรอครับไอ้บ้า
ตอนนี้
โอ้โห
กินหมดเลย
กินอะไรเยอะขนาด
เอ
คือ
นี้
มึงส่งชองชิงโชคหรือ
อ
ครับ
ไงก็ไม่รู้
ครับครับ
เออ
นะครับอ่า
นี่นี่มีครูครูหมีมาอีกแล้วฮะครูหมีมาแรงมากเขาบอกหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นเว้นดึกแต่มาคึกตอนตีสามครับ
ครูหมีว่าไงฮะ อ๋อ
ไอ้
ทนไม่ไหวทน
อัดหนัก
ไอ้
ไม่ไหว
เลย
ไอ้ครูหมีนี่มาแรงมากเออเออ
เออไอ้ครูหมีนี่ไลฟ์ว่าตื่นมาดูบอลนะครับ
และแนะนำทิปมาให้มาปางด้วยสำหรับครูหมี
เออเออครูหมีแนะนำทิปว่า
บอกว่าให้ลองไปโบกเรือหางยาวไปมาลดีฟดูฮะ
ครับผม
โอ
ครับผม้ผมว่าเชิดอยู่แถวอ่างอ่าวไทยนี่แหละ
ย
ใช่ผมว่าโดนเด็กเรือกระโดดสไลด์อยู่นี่แหละครับ
ฮะ ครับ
ไอ้
ออกเจ้าพระยาพอดี
ไอ้คุมหมีนี่อ่านชื่อมันดีๆเนี่ยมัน
เออ เออเออเออ
ครับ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 
ครูหมีเนี่ยเออ
คือเป็นทางภาษาเกาหลีฮะ
ครับครับ
ครับครับ
คุมฮี
ไม่ใช่เรา
โอ้
เอ้ยหรือมันชื่อนี้วะเนี่ย
นี่ไงเคยูเอ็มคุม
นายคุมฮีหรือเปล่า
คุมฮีใช่เป็นคนเกาหลี
เอ อ
ครับครับ
ครับผม
เอออาบสายนี่
คือดูแล้วลามกนะฮะ
หลังพวกแหละคนนี้ดูไม่ธรรมดาหรอก
อามาที่คุณฟิลิปกันบ้างสวัสดีครับฟิลิปคร
โอ้นี่
ับ
ฟิลิป
ฟิลิปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับ
อ๋อฟิลิปฟิลิปเป็นผู้หญิงเนาะ
ฟิลิปเป็นผู้หญิงเหรอครับ
ชื่อมาจากอะไรฮะฟิลิปเนี่ย
ค่ะ ไม่รู้พ่อตั้งให้
อ๋
อ๋อคือ
อ๋อ
อ
พ่อเนี่ยดูอัลตราซาวด์แล้วตอนแรกเข้าใจผิดนึกว่าลูกชาย
อ๋อ อ๋อนึกว่าลูกชาย
เฮ้ย
ตั้งมาแล้วว่าฟิลิป
เลยเป็นฟิลิป
เออ
ง่ายๆกันเลย
คือพ่อพ่อจะตั้งชื่อไม่เหมือนดอกไม้พวกทิวลิปอะไรอย่างงี้ป่ะฮะ
เอออะไรอย่างเงี้ยป่ะแล้วเพี้ยน
เออ
แล้วจำผิดป่ะฮะ
มา
พี่ค่ะ พี่ชื่อทิวลิป
พี่ชื่อทิวลิปอ๋อ
อ๋ออ๋อพี่ชื่อทิวลิป
เออ
ความซวยตกอยู่ที่น้องเนี่ยแหละ
พ่อก็เลยเป็นฟิลิปเลย
เออ น้องชื่อคลิป
อะ
น้องคนชื่อคลิป
ฮะ โอ้โหพ่อเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
เล็บเล็บคลิป
เล็บคลิปเล็บคลิปเล็บคลิป
อ๋อเล็บขบมาอันนั้น เอาวันนี้ฟิลิป
อ่ะน้องฟิลิปมามีมีอะไรงานเข้ากับพวกเราครับ
คือแบบพี่หนูคือแบบเรียนมหาลัยใช่ปะ
อืม
ครับผม
อ่าฮะ
อืมอืม
แล้วแบบ มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งอะค่ะ แต่เขาอยู่คนละสาขาที่เราเรียนอะแต่
ครับ
เออเออ
อ๋อ
เราไม่ชอบผู้ชายเขาอะ
เอ้า
อืม
แล้วคือแบบเพื่อนเขามาจีบหนูอะแล้วแบบ คือแบบเขาก็มากับเพื่อนเขาด้วยนะ
อืมอืมอืม
แล้วแบบ
อ๋อ
เขามาทำหน้าตาแบบ กวนส้นตีนอะ
กวนอ๋
อ่
โอ้
อ
า
ทำเป็นแบบยีวน
ดูดเออ
เออ
สายตากวนจุดยืนอะไรอย่างงี้
มันเละแหละง่ายๆฮะ
อืม
นี่แล้วหนูก็บางคนแบบว่าถามอะไรเงี้ยคือแบบใครมองเงี้ยหนูก็จะถามว่ามีอะไรปะมองเงี้ย
เออเออ เอ
อ๋อ
เออ
อ
มองอะไรเ
สู้คน
เออ
โอ
เออ้
ลายเว้ย
เออเออแล้วไงแล้วไงพอเราถามปุ๊บ
มีอะไรวะ
ที่แบบพี่เขาบอกว่า
เออ
เออ
ฮะ
บอกว่า
เขาบอกว่าอะไร
มองทางอื่นไม่ได้มองทางเรา
อ๋อแน่
อ่า
เอ
เอาแล้ววะ
มันไม่ยอม
อ โอ้มันเว้ยมัน
เออ
เออ
อ้าวแล้วงี้ไอคนที่มาจีบทำไงเนี่ยหน้าไม่แมวไปเลยเหรอครับ
เว้ยอ่าแล้วไงต่อ เออเออ
พี่แบบมันงงไงว่าหนูเคยรู้จักกับเพื่อนมันด้วยเหรอแบบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอ
แล้ว
อ๋อ
เราไปทะเลาะอะไรกันนะฮะ
อ
เออเออเออทำไมทำไมนี่คือแบบว่าเหมือนพระเอกนางเอกเปล่าละแบบแล้วตีกันตอน
เออ
อ๋อเออเออ
แรกอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ
เออ
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะ
รักกันตอนจบแบบเริ่มต้นด้วยไลค์ลงท้ายด้วยรักอะไร
ฮะ
เออเออเออ
อย่างงี้
ไม่มีอ่ะ
เออเอาไม่มีนะ
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
อ๋อ
แล้วเป็นไงแล้วทุกวัน
ที่แบบ
คือ
นี้ความสัมพันธ์เป็นไง
เออเป็นไงเป็นไง
หนูเป็นแฟนกับเพื่อนมันไง
เอาไปไปแล้วก็เลี่ยงไม่ได้แล้วดิก็
อ๋อตอนนี้หนูเป็นแฟนเพื่อนมัน
เรียกไม่ได้ต้องเจอ
ต้องเจอดิฮะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยอ่าสมสมมติว่าไอ
ที่แบบ ทุกครั้งไงที่แบบไปกินเหล้าอะไรเงี้ย
ครับ
อืมอืม
หนูจะหลีกเลี่ยงจะไม่เจอหน้ามันเลยคือแบบถ้าเกิดเจอเราจะกลับบ้าน
อ๋อ อ๋อ
อ๋
ไม่งั้นเดี๋ยวเราได้
อืม
อ
ล้มโต๊ะแน่ฮะ
ที่
อืม
อืม
ตอนแบบเข้าปีหนึ่งใหม่ๆไงคือแบบ
เออ
อืม
เขาแบบเรียนนักศึกษาเข้าแถวใช่ไหมล่ะ
อ่า
อืม
ฮะ
อ่าอ่า
อืมอืม
แต่แบบสาขามันอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยคือแบบ
อืม
อ่าอ่า
พี่แล้วแบบหนู หนูใส่ส้นสูงแล้วแบบเหยียบตีนมัน
อ๋อ
เออ
เอาเอาเอาส้นสูง
จ้า
มันก็น่าโกรธอยู่นะ
เนี่ย เออตอกลงไป
คือมันก็น่าโกรธอยู่นะแบบว่าอันนี้คือเรื่องน่ะปีหนึ่งที่เจอกันว่าเออเราเจอกันในสถานการณ์แบบนี้อืม
เออพี่แล้วแบบพูดไม่พอเลยอะแบบพูดกับผู้หญิงแบบว่าเฮ้ยมึงกูอะไรเงี้ยแบบ
อ๋
เออ
ถามผู้หญิงอะแบบทำได้ยัง
อ
อ๋อ
ไง
ไม่แต่บางคนเนี่ยเขาลักษณะการพูดเขาไม่ได้หยาบนะ
เออ
อ๋อหมาย
คำว่ากู
เออเออ
ถึงว่า
มึงเนี่ย
เออ
เป็นคนแบบว่าเอ่อผงผางผงผาง
เออเป็นคนกักขระเออเป็นคนอย่างเงี้ยเออ
เออผงผางผงผางอย่างอย่างถ้าคนเหนือก็ฮาคิงอะไรประมาณนี้เออ
คือมีมี เออ เออเออคือมีกายหยาบฉาบอยู่อะไร
ใช
เออเออ่เออเออเออ
อย่างนี้หรือเปล่าลึกๆเขา
เออ
เออเออเออเพราะว่าเพราะว่าไอ้ที่เรา
ก็เป็นคนดีหรือเปล่า
เขา
เจอเขาเนี่ยเนื่องจากว่าเขาอาจจะ
อืม
เอ่อเดินเดินมาแถวคณะเราแล้วเรา
อืม
อืม
ก็เผลอเอาส้นสูงเจ็ดนิ้ว
อืม
ไปเหยียบตาปลาเขาพอดี
ปวดมาก
เออเขาก็เลยแบบรู้สึกแบบ
คือแบบพี่แล้ววันนั้นอะที่แบบหนูเหยียบเท้าเขาอะแล้วหนู
อืม
อืม
ก็พูดว่าทำไมอะกูอยากจะเหยียบอะที่แบบ
อ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวไอ้ตรง
ไป
เรา
นี้แหละไอ้ตรง
เอาพี่
เรา
นี้แหละ
คือแบบ
เราแรงแล้วเราไม่
คนมันไม่ได้ตั้งใจอะเขาไม่
แล้วเราขอโทษเขาเปล่า
อ๋อ
ได้ดูก่อนเลย
เราอ่ะสมมติคนเหยียบเท้ากัน
ไม่ขอโทษหนูว่าหนูก่อน
ไม่ขอโทษด้วย
ไม่ขอโทษด้วย
อ้าวก็ไม่น่าสงสัยนะ
อ๋อมีแล้วมีถอยมาขยี้ด้วยเออ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอางี้
คือแบบพี่
เออเออ
ระ
แล้วแบบมีรุ่นพี่
ระหว่างที่เดินเหยียบเท้ากันเนี่ยสมมติเราเหยียบเท้าเขาเป๊ะเนี่ย
เออ เออ
คือมองไม่เห็นใช่ไหมฮะ อ่ะสมมติ
มันก็มองเห็นนะพี่แต่คือเราถอยหลังอะ
อ่าอ่าอ่า
อ๋ออ๋อ
อ๋อแล้วถอยหลัง
เหตุบังเอิญอุบัติเหตุ
อ่ะอ่ะอันนั้นก็เป็นเหตุบังเอิญแต่ว่าตามปกติถ้าคนถอยหลังไปเหยียบอะไรเนี่ยหันมาอุ้ยอุ้ยขอขอโทษครับอะไรเงี้ยมันก็ต้องปฏิกิริยาของหนูนี่คือ
เออเออเออ
อืม
เหยียบแล้วก็เฮ้ย
เออ
เกะกะอะไรวะอะไรเงี้ยเหรอ
เอออย่างนี้หรือเปล่า อ้าวไปแล้วฮะ
งานเข้าแล้วงานเข้าแล้ว
ไปแล้วเพราะตอนนี้เพื่อนคนนั้นเนี่ยตามตัวเจอแล้วนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนหนังเฟรดดี้ตอนนี้ก็ชากสายออก
เดินเข้ามา
กระชากสาย
เรียบร้อย
แล้ว
ออกเชือด
เรียบร้อยสิ้นชีวิต
โดน
อย่างนี้คือไงแปลกอย่างนี้คือเอ่อส่วนของฟิลิปนี่ก็มีส่วนด้วยนะ
ไม่ไม่ เออผมในในในความรู้สึกนะถ้าสมมติว่าเกิดเจออย่างเงี้ยคือ
ใช่ไหม อืมอืม
อืม
แล้วผู้ชายอ่ะ
อืมอืม
เออ
แล้วอาจจะโดนผู้หญิงเหยียบเท้า
อืม
อืม
แล้วคือถ้าผู้ชายคนนั้นแบบอ่าอาจจะ
อืมอืม
อาจจะโกรธหรือหงุดหงิดหรือร้อนอะไรอย่าง
อ่า
เออเออ
งี้อยู่อะ
ครับ
เออ
แล้วไม่ได้รับการขอโทษอะไรอย่างเงี้ยมันมันก็อาจจะหงุดหงิดและพูด
เออเออก็อาจจะ
อืมก็
พูดไม่เพราะได้
เออเอออาจจะไป
เป็นไปได้เหมือนกัน
แต่ first impression ที่เจอกันมันไม่
ใหญ่โต
อ่า
สวยไงมันก็เลยกลาย
อืมอืมอืม
ความรู้สึกไม่ดีไป
เป็นแบบ อ่า
แต่ผมห่วงเรื่องเริ่มต้นด้วยร้ายแล้วลงท้ายด้วยรัก
อืม
เออผมห่วงผมห่วงผม
จริงๆนะคู่นี้นะ
อ่า
ห่วงนะผมห่วงนะ
อันตรายเพราะเป็นเพื่อนกันด้วยนะดูดีๆตีตีกันไปกันมารักกันซะงั้นเนี่ยระวัง
เออ เออเออเออ
เป็นแฟนกับเพื่อนเขาอยู่ด้วย
ระวัง เอออันนี้ระวังอัน
ใช่ใช่ใช่
เออ
นี้ระวังนะ
ใช่
นะ